สวัสดีครับ วันนี้เจอกับนัท บ้านนาอีกแล้วเด้อครับเด้อวันนี้มาทำบุญครับ เข้ามาก็อย่าลืมติดไลค์กดไลค์กดติดตามให้นัท บ้านนาด้วยนะครับ
เอาไปไกล มองไม่เห็นอะ
โยมตั้งนะโมสามจบนะเอาโยมขึ้นมานั่งบน
นะครับ มาปิดทองหลังมาติด
กล่าวคำถวายอิมานิ มายังภันเต
นี่คือวัดพุทธ
สังฆทานานิ
นะครับ
สัปปริวารานิ
นี่นะครับ สวยงามมาก
นี่ภาษาอะไร อ่านว่า
ไหว้พระพุทธรูป สามองค์
อันนี้ภาษาอะไร
มีหนังสือลาว ภาษาลาว
ไหน
เนี่ย
อันนี้ ไม่ใช่เนี่ยตัวเนี้ย
ใช่
ตัวนี้คือตัวอะไร
ไม่ใช่ลาว ไทยละ
ไม่ใช่อ่ะภาษาไทยไม่ได้เป็นอย่างนี้
ไทย สบายดี
อันนี้
ไหว้พระพุทธ ลาวลาว
อันนี้ตัวอะไร
รอเรือ
เนี่ย
บอใบไม้ พระสงฆ์
ลูก อ๋อบ้านมันไม่มีปอปลา
มีไง
ปอปลาเขียนไง
ก็หางยาวก็เหมือนปอปลาละไทยนั่นแหละ แต่เขา
ปลา
รูปบ้านเขาจะไม่เขียนแบบนี้ เข้าไปได้เหรอ ครับ บรรยากาศ สวยงามมาก
ยังไม่เปิด
ไป ไปให้อาหารปลากันครับ ชมบรรยากาศรอบๆครับ
นั่งรถไปเลย
โหยเหนื่อย
เอาไม่ได้ดึงกุญแจรถเหรอเนี่ย
เราจะไปให้อาหารปลานะครับ
ดูรถด้วย
วัดเข้าไปข้างในนะครับ เข้าไปข้างใน ครับ ครับ เราจะเข้าไปไหว้พระครับ
ดูนะเมื่อกี้ว่าเป็นป้าย
มันอาจจะสั่นนะครับ ไม่มีไม้กันสั่น แล้วสังฆทานเสร็จแล้ว เราก็จะไปปล่อยปลานะครับ ไปปล่อยปลา ครับ
เหมือนร้านนี้จะอร่อย
นี่นะครับ เราจะไปปล่อยปลากันครับ มีปลาให้ปล่อยไหมเนาะ
ซื้อเหมือนร้านนี้จะอร่อย
ไม่เอา
ไปเห็นทางเขาบอกว่าตะโกนถาม
ทำไม
รถมาจอด จะไหน ลูกหรอเธอตังค์ให้เขาดิ
มีอาหารปลาไหม
นี่
วันนี้ลูกหมาไม่โทรว่าเขากินอะไรกันเปล่า
ที่มันวิ่งเพิ่งวิ่งไปเมื่อกี้เอง
เออก็มันไม่เห็นไม่เห็นตำรวจถามกินอะไรเปล่า
มันเห็นมันเห็นเราว่าไอ้นี่
เอาอาหารปลาถุงนึงเถอะ เนี่ย เอาขนมปังดีกว่า เอาถุงเดียวพอ กี่บาทเนี่ย
ยี่สิบสี่สิบ
ค่าปลาจ่ายยังไง
ยังยัง
ยัง รวมเลย
สี่สิบปลาสองตัวใช่ไหม
ไปครับ ให้อาหารปลานะครับ
เขาพูดตรงนะ เขาไม่ชอบปล่อยปลา
ไปนู่น
เพราะอะไรรู้ปะ ที่พูดฟังเพราะอะไรรู้วะ อ๋อมันทำปะ เพราะอะไรรู้วะ มันอยู่ของมันดีๆแล้วเราไปจับมันขึ้นมาทำเป็นธุรกิจ ว่ามันไม่ work
ดูครับ สวยงามมาก นกนกนก โอ้โห ดูปลา
เอาเธอปล่อยแล้วเขาถือ ดูด้วย อ๋อ
อยากถ่ายให้ปะเนี่ย
ไป
อุ๊ย
ห้ามต่อ นั่งไม่ได้เลย ขี้นก
เหมือนไม่อยากถ่ายอะ ก็ถ่ายเอาบรรยากาศอะไรด้วย
บรรยากาศก็คลอง เอาขนมปังมันดู วู้ อุ้ย มือทานอสนี่ว่ะ น่ะ โอ้โห เรียกมันสิมันไม่กินอันนี้มันกิน
เดี๋ยว ปิดก่อน
กินได้
กินสิ
ดูด้วย โยนไปโลด
เดี๋ยวมา
โยนเลยป่ะได้
เธอจะเอาดำน้ำไปให้มันไหมล่ะ
เอ้ย
ถ่ายดีๆดี
อุ้ยนี่ตัวนี้เธอถือดิถือ
ให้เห็น ไหน
โอ้ ตรงนี้ ตรงนี้มึงเลยแล้ว เฮ้ยถือ เพื่อ ว้าวว้าว
มามาคือขนมถ่ายรูปก่อน ขนมเดียวกินเด้อเหรียญเด้อ ถ่ายรูปก่อน
นี่มากูกวางกูกระบอก
เอาเหรียญค่ะว่าจะมาอยู่กินคืนคอย
นี่มา
อย่าเคี่ยวแกะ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 
ติดคอตายขลอ
ให้แม่เก็บไว้
มันมีนกกันยังไง
เอาละนกขี้ขี้หัวกูมือมืออะไรกันนกขี้กูละรอบเลย
ที่ห้างกับปันบ่มี
เอาตายังเบิ่งแน่เบิ่งไหมลูก นี่แน่เบิ่งไหมเอาตายังเบิ่ง
ดูครับนก
ตาหลดหรือตาคน
ในวงเจ้าก็มีคือกันจ้า
บ่ได้มีมึงมีตัวเดียวได้หันมีหาหกตัว
แต่งานตกมากเลย
ดู ดให้ในแม่จากบาท
เรือมาว่ะ โอ้ ดู นกพิราบ ไม่เห็นมันกินเลย เดี๋ยวกูตกไปเลย ตัวนี้ตัวนี้
ไว้ไว้ตั้งกล้องไว้ไว้ พี่บ้าไม่รู้ว่าก็เปลี่ยนอะไร
ตอนนี้ปล่อยไปปล่อยเอี่ยไปปล่อยปลาไหล เสร็จแล้วให้อาหารปลาเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วนะครับหิวข้าวแล้วครับ
ปล่อยปลาไหลเพราะอะไร ทำให้ชีวิตไหลลื่นใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
เฮ้ย
อะไรแล้วครับผมเห็นอยู่ครับ ดูครับสวยงามพระรามแปด
รามแปดอะไร
อ่ะ
พุทธบูชา
จับดิจะลาคลิปแล้ว เอาวิว
มันสะท้อนแสงเข้าไป ถ่ายฝั่งนู้นอ่ะสวย ทางนี้มัน
คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะลาไปแล้วครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องนัทบ้านนาด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ว้าว ลืม บ๊ายบาย ถ่ายเขาดู ถ่ายเขาเนี่ย อ้วนปะ
เขาถามว่าเขาอ้วนไหม ใครว่าเขาอ้วนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ถ้าใครถ้าใครว่าเขาอ้วนก็คอมเมนต์ใต้คลิปคลิปนะครับ ว่าเขาอ้วนไหมครับ เขาอ้วนหรือเขาผอมครับ คอมเมนต์มาเลย
ไม่อ้วนเท่าไหร่
เขาบอกว่าบ่อ้วนเด้อครับเด้อ คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ ไปแล้วครับบ๊ายบาย